ดูสดพรหมลิขิต EP 0.23 ช่องถ่ายทอดสดพรหมลิขิตแอปพลิเคชันดูพรหมลิขิตย้อนหลังทุก EP ดูสดพรหมลิขิต EP 0.23 ช่องถ่ายทอดสดพรหมลิขิตแอปพลิเคชันดูพรหมลิขิตย้อนหลังทุก EP พรหมลิขิตวันนี้ เริ่มไขปริศนาได้ทีละเปาะแล้วพร้อมกับความรักของพ่อฤทธิ์และแม่หญิงพุทธตาล ที่ตอนนี้เหลืออีก4 ตอนเท่านั้นก็จะถึงคราอวสานแต่กว่าพ่อฤทธิ์กับพุทธตาล จะได้ร่วมหอลงโรงกันนั้นยังต้องเจอบททดสอบความรักของแต่ละคนอีกหลายครา โดยพรหมลิขิต EP 0.23 นี้จะพาแฟนละครย้อนไปช่วง 1,000 ปีแรก ซึ่งตอนนี้เองจะทำให้ได้รู้ลึกถึงต้นกำเนิดของคัมภีร์กฤษณกาลีและเวรกรรมของทั้งพ่อฤทธิ์และ พุทธตาลว่าทำไมถึงต้องเวียนว่ายตายเกิด กลับมาพบกันทุกภพทุกชาติชักจะรอไม่ไหวเสียแล้วไป ดูสดพรหมลิขิต EP 0.23 กันเลยดีกว่า เรื่องย่อพรหมลิขิต EP 0.23 หลังทะเลาะกับคุณหญิงจำปา เหมียวชมัยพรจตุรพุทธ แววตาพุทธตาล เบลล่า ราณีแคมเปญก็เปลี่ยนไปทันทีจนปริก แอลอัมพาภูสิทธิ์รู้สึกว่าตอนพุทธตาลโมโหดูคล้าย แม่การะเกด เบลล่าราณีแคมเปญเวอร์ชั่นร้ายมากแบบมากๆ ขณะที่อึ่งจ๊ะจ๋าแดนดาวยมาภัย ปกป้องแม่นายจนเกือบถูกคุณหญิงจำปาตบ แต่พุทธตาลขอไว้ ก่อนที่เธอตัดสินใจบอกกับคุณหญิงจำปาว่าจะไปจากที่นี่เอง สักพักพุทธตาลได้ยินเสียงคนเรียกเธอว่า อาทิตยา จนหันมาเจอสุริยราชาหรืออาจารย์ชีปะขาว ครูแอนวัชรชัยสุนทรสิริ ทว่าเมื่อเจอกันพุทธตาลรู้สึกร้อนรุ่มไปทั้งตัว ทันใดนั้นเกิดแสงสีทองที่เรือนออกยาวิสูตรสาคร พุทธตาลยิ่งร้อนรุ่มทรมานเธอขอให้พ่อฤทธิ์โป๊บธนวัฒน์วัฒนพูดจับคัมภีร์กฤษณกาลีอีกครั้ง พ่อฤทธิ์สงสารยอมให้เธอจับคัมภีร์ไปพร้อมๆกัน สักพักสองคนสลบไปและปรากฏตัวในดินแดนแห่งหนึ่งที่มีสุริยราชานั่งรออยู่ สุริยราชาเล่าอดีตให้พุทธตาลฟังว่าเมื่อพันปีก่อนว่าเธอคือใครและได้ก่อกรรมอะไรไว้บ้าง จนทำให้เธอต้องเกิดมาเพื่อชดใช้กรรมนั้นครั้งแล้วครั้งเล่า หลังจากได้รู้อดีตชาติแล้วพ่อฤทธิ์และพุทธตาลฟื้นจากสลบ พ่อฤทธิ์อยากให้เธอเลือกอยู่ที่นี่กับเขาเพื่อชดเชยความผิดที่เขาเคยปล่อยมือเธอในอดีตชาติ พุทธตาลจึงต้องตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ พรหมลิขิต EP 0.23 สามารถรับชมถ่ายทอดสดได้ทางช่อง 3 HD และแอปพลิเคชัน 3 plus ได้ในทุกๆวันจันทร์ วันพุธเวลา 20:30 น.นอกจากนี้ยังสามารถรับชมพรหมลิขิตย้อนหลังทุก EP ได้ที่แอปพลิเคชัน 3 plus หรือเลื่อนลงไปด้านล่างสักนิดแล้วคลิกชมได้เลยจ้า มากกว่ามากกว่าดูสดพรหมลิขิตน้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า พรหมลิขิต EP 0.23 รับชมถ่ายทอดสด พรหมลิขิต EP 0.23 รับชมถ่ายทอดสด พรหมลิขิต EP 0.23 รับชมถ่ายทอดสด มากกว่ามากกว่าดูพรหมลิขิตย้อนหลังทุก EP น้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า พรหมลิขิต EP 0.1 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.2 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.3 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.4 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.5 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.6 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.7 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.8 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.9 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.10 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.11 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.12 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.13 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.14 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.15 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.16 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.17 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.18 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.19 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.20 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.21 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.22 รับชมละคร